ขอยอมรับว่าโจเคนนี่จูดีที่หายถึงยิ่งเนาะตัดปูดโดดเลยโอ้โห
สะ มันสุดยอดเลยนะว่ะ
เรียนโคตรเร็วเนาะปูดโดดสปีดต้นสุดยอดเลย
โจเซฟเด้
หมอท่านเนาะ
ทำไมพี่เข้า CG วะโอ้ยพี่มันสุดยอดไงเขาจะเข้าได้
หมอนั่นไล่ขา
มือจะบอกละ ไอ้นั่งให้ผ่านจุดคัดกรองเสือเลยผู้ใดผ่านจุดคัดกรองวะผู้ใดก็ผ่านจุดคัดกรองวะ ยาสุมีแนวห่างไอ้บอมบะนางในโค้งก้าวใจผสมมา การเล่นเกมมันคือชีวิตจิตใจเฮา ต้องเรียนบ่ว่าอีหยังก็เรียน
ตก
เอาบางห้านี่คือบอกดูแต่ว่านับ1 ถึง 3แบนครับผม15นาทีนะให้โอกาสแก้โตแล้วล่ะแบนไปบักปอบ ไปว่าบ่มวนว่าบ่มวนล่ะเว้ยบอกกับคนรอจังสิได้จังได <laughs> บักห่านั้นเมียมึงเอ้ยกูหยอกก็ซื้อเมียอ้ายมันก็ฟ้าแบนกูเดียวนะเสียใจนะผมนะ หาหยอกคนรอนะบอกเลย บักห่านั่น
มันว่าไหนว่าเจ้ากาก
ใจเย็นๆ ใส่อันกอสามไอ้เห็นอยู่ใส่แบบกอสามไอ้บ่เห็นบ่เฮ้ย
ทำ
บ่
เราจะเอาว่าเด้อเรา
เอาแม่เอาแม่ ตามบ้านแอลบ้านแอลต้นนาบักเกื้อมเกื้อม
บ้านแอลบ้านแอลบ้านแอล
แม่นบ่มันขึ้นบ้านหรือไปใส่เห็นแวบๆเมื่อกี้
ข้างล่างข้างล่าง
เจ็บเจ็บแล้วพวกไม่ ถึงเขียนเหลืองถึงเขียนเหลืองกับมีดาวนึง
อยู่เทิงเฮือนกับมีไก ดาวดาวดาวบ้านแนวดาว
ตายไปกึม
นั่นน่ะ เฮ้ย
เพีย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 เตียเลี้ยงเตียเลี้ยงมาด่วนมาด่วน
แป๊บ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 
ก็คือปลาทะเล
มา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 
ดูใส่ใส่เคน
ไต่เข็นไต่เข็นไต่เข็นด่วนๆคอนเทนเนอร์ฟ้าคอนเทนเนอร์ฟ้า ดาวอีกดาวอีกแต่บ่ตายแต่บ่ตาย ยังดาวอยู่ยังดาวอยู่ระวังระวัง ว่าภาษาบ่รู้เรื่องแนวเฮ้ยสุดเฮดออฟสุดเฮดสบะออสุดเฮดออฟสุดฮัม เก็บเสียงศพนี่เก็บเสียงศพนี่
ราคาเท่ากันมีค่าเท่ากัน
มีค่าเท่ากันนะเข้าใจไหมสดี้บอกอ่ะ
ขายของ
ชมพูด้วยไหมพี่ กุหลาบได้ไหม
สีดำ มีสีเหลืองไหมล่ะมีแต่ชมพูเหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับผม เอาจังไหนเนาะเยี่ยมนี่ขึ้นนี่ได้ภาพท่าบาตา สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสายจวดทั้งหลายครับผมถือแบตจากซีซีหรือเปล่า ก็เล่นเหรียญบ่ได้ เป็นยังไง ปากสาม
มันโดดดังดัง กับดาว
มันออกไปพูดแล้วแหละ ออกแล้วมันออกไปทางหลังแล้ว ล็อกอะไรฮะ
หาต่อ
วงมานี่เถอะวงมานี่อีกเถอะขอร้องเนี่ยซื้อวงซื้อวง
เอาว่าวงสื่อไปหัวเขื่อนไอ้ไก่มีคนแลนลงมา ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
กล้วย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 
คนหนึ่งยิง
แม่เอ้ย
ไอ้วอน
โอ้ย
ไปทางเขา อ๋ออ๋อยิงมาระวังนะ
กล้วยชุบไอ้กล้วย เดี๋ยวได้ไอ้ของข้างในไอ้ของในกัน แป๊บแป๊บแป๊บ
อยู่หอมยิงมา ไว้
วงไหนวงไหนใจเย็นฮะสวยรอ
ที่ต้นอยู่หอยิงมาแตก
มาค่าเดี๋ยวหลังซ้อนรอ
ดาวดาวดาว
บักไหน
กงใหม่
แป๊บนึงนะ ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินป่ะ ให้เขามาแป๊บนึงเด้อ
ดาววงดอกดอก
เพื่อนที่ไหนมึงดอก ไอ้ไ
สวยสวยกล้วย
ไปหลอดเฉย
กระสุนจำกัดนะกระสุนอะไรจำกัดด้วย
กับตายเอาตายวงแต่ปากกาบอลอด
แล้วมันใส่กันหรอวะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไฮไลน์บ่วะ ไลน์
ว้าว
กินเขาอยู่
ไอ้ไก่หัวเขื่อน เต็มหัว
ใต้ตีนเขามีวะ
มีบังอันน่ะบ่ขอบวงหัวเขื่อนไหนกะทางนู้นกัน
อ๋อเห็นแล้ว
ได้ขึ้นละ ทางหนึ่งไอ้แก
บักปอบนี่ก็
ยิงแต่กูเนาะ
โอ้ยมึงกับบอซอยเนี่ยบักเคลื่อนลงแล้วนั่นน่ะ
หวัดคาบอ้ายไก่
แรงขึ้นไปหานี่มันยิงหมู่เฮา
เออ โอ้ยมึงซุ่มห้องไหมล่ะมาเนี่ย
ปอบอีหลี
กล้วยมีไอ้ว่าปะกล้วย
ใช่ไรปะวะ
ชัน พอดาวอีกพอดาว โอ้ยยิงกันในท้อลูกพี่ไกลกันได้ไหม
ใจเย็นกล้วยใจเย็นใจเย็น
จอยว่ามันยิงเลย จอยว่ามันยิงรถ มันมีตัวมาทางซ้ายกระป๋อม
แล้วมัน พอข่อยบ่มีนะพอ
วงแม่ง เขาต้องยิงทางซ้ายเขาต้องยิงทางขวาเขา ต้องจอยวอให้กันน่ะต้องจอยวอให้มันน่ะ ยิงไหนยิงไหนยิงไหนมันดาวมันดาวมันดาว ทางซ้ายดาวสวย
ข่อยว่าดับเดี๋ยว
จอยวอ
อะไรล่ะครับพี่อะไรครับบักปอบมึงก็จะโพดโพดอะสูน่ะล่ะเฮ้
พูดแล้ว
ยปักธงโซ่จากบากเขาเลย มา อย่าห่าวนะเที่ยวหน้า เป็นแบบ
ดาเมจ3,000
สวัสดีครับกำนันปากแล้วผมนะผม ขอคนอะไรด้วยน้อง
แป๊บนึง
ทำดีทำดีบวก 10ทำดีบวก10บวชนะ
เอา
3,000
บ้า